EP ที่2จากที่เราบอกว่าน่าจะมี EP ที่2ยังไงมันก็มีก็คือเรามาให้หัวอาหารปลากัดทั้งหมดกันนี่100กว่านั่นเองเนาะ อะไรพวกนี้มันทำอะไร มันพากันไปยิงนกว่ะ บาปนะเนี่ย เราเป็นคนดี คนดีในสังคมอันนี้จะเป็นคู่รักคู่ เราชอบนะ ก็อย่าทำให้ปลามันดุ เรามาให้ปลาทั้งหมดกัน อาหารปลาในวันนี้เราก็คือจะให้ลายแดงอบแห้ง วิธีการให้เราก็ให้รวดเร็ว ทันใจ นะ ต้องให้แบบเร็วนิดนึง หนึ่งวันเราทำอะไรเหรอถ้าวันนี้มันเป็นวันหยุด เช้ามาก็ให้หัวอาหารปลา เช้าเย็น2 ครั้ง แล้วก็ ตอนเที่ยงเราก็แค่ เช็คปลาเท่านั้น เดี๋ยวเราไปให้ บนชั้นดีกว่า ชั้นเราก็จะมี 3 ชั้น แล้วก็ให้ชั้นบนก่อนชั้นบนมันมองไม่ค่อยเห็นมันมองยากแต่เราก็จะให้ทุกคนดู ถ้ามีคนสังเกตว่าทำไมพี่ไม่ให้ ปลา ขวดที่3ก็คือมันเป็นขวดเปล่า ถ้าทุกคนมองเห็นยังไงมองไม่เห็นหรอก ก็แค่อธิบายให้ เข้าใจ อยากรู้ว่าตัวนี้นี่ นะตัวนี้พร้อมรัดหรือยังเพราะว่า ท้องเขาใหญ่มาก แล้วเขาก็ชอบกินนะ สิ่งข้างล่างก็จะเป็นหูช้างตัวจิ๋ว มีใครสนใจบริจาคหูช้างให้เราสัก ตัวเมียที่พร้อมรัดไหม และอยากจะได้มากตอนนี้ นี่คือการให้อาหารปลาเรา แบบรวดเร็ว ที่ยังไง แป๊บเดียวก็ต้องเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นกัดหม้อเพศเมียเพศเมียตัวเมียนะ 30 บาท สนใจก็ซื้อได้ วิธีการให้เราก็จะให้แบบนี้ อยู่เอา เอาสักตัวตรงนี้เลย ทีนี้เราก็ไปแถวอื่นดีกว่า มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าปลากัดเราเยอะ มีใครชอบให้อาหารปลาไหม เดี๋ยวเราจะพาไปย้ายแผงโซลาร์เซลล์ ที่ แต่ก่อนมันจะเป็นมันไม่ปลามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันจะอยู่อีกที่นึง แต่เราจะให้ไปดูที่เก่าของเขา ที่เราให้ไม่ให้มาเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะไปย้ายแผงโซลาร์เซลล์มา เพื่อจะทำให้ มีไฟแถวบ้าน แค่นี้เสร็จแล้ว นะ คลิปแต่ละคลิปมันก็จะยาวสักนิด นี่ไฟ จะอยู่ตรงนี้ แล้วแผงมันก็จะอยู่คนละทาง ที่ที่เราอยู่ก็ ถ้าใครจะมาแอบลักขโมยปลากัดเรา เดี๋ยวเราจะแถมให้ด้วย การไปอยู่บนสวงสวรรค์แม่ก็อยู่นรก เดี๋ยวพาไปดูที่มันมีปลากัดอยู่ตอนแรก ตอนแรกมันจะอยู่หน้าโมไซค์ ที่สองเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเริ่มแคบแถมยุงเยอะ นะ โอ้ย ลืมโต๊ะ แล้วก็คือยุงมันเยอะ แล้วก็เลยคิดย้าย ไปหน้าบ้านพอดีหน้าบ้านมีกล้องวงจร เวลาใครมาลักเล็กขโมยน้อยมันก็จะรู้ได้ทัน เดี๋ยวเราพาไปเอาแผงโซลาร์เซลล์กันเลย บรรยากาศรอบบ้านก็จะเป็นแบบนี้ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส มันขาวไปเลย เพราะว่าแสงมัน จากดวงพระอาทิตย์โคตรขาวอะเย็ดแม่ ก็จบก่อนนะ เพราะว่ามันขาว มันมองไม่ค่อยเห็น พอเดินเข้ามาบ้าน มืดมองเห็นนะเฮ้ยพอ เราจะออกข้างนอก เดี๋ยวก็แค่นี้นะ เดี๋ยวไปรีวิวต่อ